สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี นะคะ วันนี้ก็เป็นวันจันทร์ที่ ยี่สิบ นะคะ วันนี้วันที่ สิบ เป็นวันที่อะไรเอ่ย เราจะต้องรีบลงทะเบียนนะคะ เขาเรียกว่ายืนยันนะคะ ยืนยันแล้วนะ เดี๋ยวรอลงทะเบียนนะคะ คนละครึ่งนะคะ อ่ะ ก็เป็นสิ่งที่ทางรัฐบาลมอบให้นะ เราก็ยินดีรับ <laughs> นะคะ วันนี้เรามีกล้วยนะคะจะไปฝากแม่ลูกนะคะ เพราะเมื่อวานเห็นเขาแย่งกันกินนะ พอดีมันสุกงอมแล้วนะคะ อ่า มันกินไม่อร่อยแล้ว เราเอาไปให้วัวกินดีกว่านะคะ เผื่อเราจะได้บุญกุศล <laughs> แต่เราไม่ได้ยึดถึงบุญกุศล เราคิดว่าเห็นเขากินเมื่อวานนะ เห็นแม่ลูกนะคะ บุญเหลือบุญรอด บุญรอดนะกินจนเกือบจะหมดแล้วนะคะ แล้วก็บุญเหลือก็รีบนะคะ เดินมาอย่างไวเลยนะคะ เพื่อที่จะได้กินกล้วยแต่ได้กินแค่หนึ่งลูก ป้าดาก็เลยไปเอามาให้อีกนะคะ จ้ะ พอดีเอสเอ็นมีอยู่แค่เนี้ย พอดีเขาชอบกินนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเช้านี้เราก็จะไปดูนะ บุญเหลือบุญรอดนะคะ เช้านี้ก็ เอ่อ ป้าก็เขาเรียกว่าป้าก็จะเดินทางไป เอ่อ ไปนะคะ หาลุงนะคะ ค่ะ ไปนครพนมนะคะ วันนี้นะคะ ก็ไม่รู้ว่าจะมีใครไปเป็นเพื่อนป้าบ้างนะคะ เดี๋ยวก็รอดูนะคะ ว่าจะมีใครไปเป็นเพื่อนป้าเนาะนะคะ นะ เป็นรายการถังเงินถังทอง ถังเงินถังทอง เร็ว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  โอ้โห ดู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  ดูฮะ ดูสมาชิก สมาชิกใหม่ กินกล้วยไหม กินกล้วยไหม โอ้โห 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 โอ้ย ไป ไปทำอะไรมาเนี่ย ไปทำอะไรมา ทำไม ทำไมเลอะอย่างนี้ ทำไมเลอะอย่างนี้ โอ้ย ว้าย ว้าย ดูดูระวีระวาด ดูระวีระวาดจะขึ้นมาแล้ว ระวีระวาดจะขึ้นมาแล้ว เอา เอากล้วยมาให้กินเลย จะกินเปล่านี่ นะ เดี๋ยวจะเอา เอาไปให้บุญเหลือบุญรอดนะเนี่ย หืม กินไหมเนี่ย กินกล้วยไหม กินกล้วยไหม กินไหม เออ ลองดู โอ้โห ข้าไปทางนี้เลยนะ โอ้ย ทำไมโลภแท้ แบ่งคนอื่นบ้างเป็นไรโถ อืม ดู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  โอ้โห ดูเก่งนะ เก่งนะเนี่ย เก่งนะเนี่ย คาบ คาบไปหมดเลย เก่งนะ อืม นะ นั่งลง นั่งลง นั่งลงก่อน นั่งลงกินให้มีระเบียบเรียบร้อย <laughs> ดูดูดู ดูจะคาบไปดู ดูจะคาบไป อืมเอาเอาไปได้เหรอเอาไปได้เหรอ เอาไปได้เหรอเอาไปดิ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 เออแน่จริงเอาไปเลย <laughs> โอ้โหโอ้โหแรงเยอะนะเนี่ย โอ้ยแรงเยอะแรงเยอะ เร็ว เร็วเอา มัวมองเร็วเร็วเร็วก็จะเอาไปแล้วเร็ว มาแล้วแม่บุญเหลือเห็นอะไรไหมเนี่ยเห็นอะไรไหม เห็นอะไรไหม เห็นอะไรไหม เห็นกล้วยไหมนี่กล้วยกล้วยกล้วย กล้วย อืม กล้วยกล้วยกล้วย อ่า บุญรอดมาแล้วบุญรอดเดินมาแล้วเห็นกล้วยแล้วบุญรอดเห็นกล้วยแล้วเดี๋ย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 ว เดี๋ยวมาทางนี้มาทางนี้เร็วบุญรอดเร็ว บุญรอดเร็ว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  อือหือเอ้าหล่นเลย เอ้า <coughs> โอ้โหแม่บุญเหลือก็อยากกินแม่บุญเหลือก็อยากกิน ใจเย็นใจเย็นเดี๋ยวเอาไปให้เดี๋ยวเอาไปให้ โอ้โหโอเคโอเครู้แล้วรู้แล้วโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งกระเถิบเข้ามาสิ อย่าเพิ่งกระเถิบเข้ามารู้แล้วใจเย็นใจเย็น เออใจเย็นใจเย็นใจเย็น เอาเอานี่ อร่อยอร่อยเออ เออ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 รู้แล้วโอ้โหกินเร็วแท้ โอ้โหจะกินหมดเลยนะเดี๋ยวใจเย็นใจเย็น <laughs> เอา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 เอ้ย โอ้โห กินเร็วมากเลย เอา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  เออเอากินหมดเลยดู เอฟ ซี โอ้โหชอบกินกล้วยมากเลย เอฟ ซี เอ้ย โอ้ยแม่บุญเหลือ เอา หมด ภายในพริบตาหมดแล้ว หมดแล้วเหรอหมดแล้วจ้า อ่ะนี่ค่ะ มีอยู่แค่นั้นแหละ มีอยู่แค่นั้นแหละเออ เดี๋ยวถ้า เดี๋ยวถ้ามีงบเดี๋ยวถ้าเห็นกล้วยสุกๆสุกๆเดี๋ยวจะเหมามาให้กินเด้อ เออนะ อ่ะนี่นะคะ เอฟ ซี ได้กินแล้ว อ่ะก็นำกล้วยมาให้บุญเหลือบุญรอดแล้วนะคะ นะแต่ไม่รู้เช้านี้ ดาด้าจะเกี่ยว หญ้าให้วัวหรือเปล่า นะคะ นี่เรามาดูข้าวนะ ข้าวกำลังแบบเป็นสีทองแล้วนะคะ เดือนพฤศจิได้เกี่ยวอย่างแน่นอน นี่นะคะทุกคนดู กำลังจะเหลืองอลามเลย นะ <coughs> กำลังจะเหลืองอลามเลยนะ เอฟ ซี อืมบุญเหลือบุญเหลือบุญรอดมองหน้าแล้ว มีแค่นี้เหรอ <laughs> นะคะอ่ะนี่ค่ะเป็นเขานะคะ นะคะที่บางปูนะคะสวนยางนะคะแล้วก็ทุ่งนานะคะเห็นไหมคะข้าวกำลังออกรวงสีทองนะคะอ่ากำลังออกรวงสีทองเนาะนะคะเพราะว่าถ้าออกรวงสีทองนี่เหลืองอร่ามเลยนะคะ เอฟ ซี นี่นะคะบรรยากาศยามเช้าไทยทุ่งนะคะโอ้โหสดชื่นมากๆเลยนะคะ เอฟ ซี นี่ค่ะ มันสดชื่นจริงๆเลยนะคะทุกคน นะคะ ดูนะคะอืมเดี๋ยวปีนี้เรามาลุ้นนะคะว่าข้าวจะได้กี่กระสอบ นะ เอฟ ซี สามารถคอมเมนต์ เอ่อ เขาเรียกว่าคอมเมนต์สนุกๆนะคะใต้คลิปได้นะคะ นะคะเพราะว่าบางคนเดานะคือให้เดาให้ทายนั่นเองว่าเราจะได้ข้าวสารกี่กระสอบปีนี้นะคะจ้ะ สดชื่นมากเลยนะคะ เอฟ ซี อ่ะ นี่นะคะ อ่า ทายกันเข้ามาใต้คลิปนะคะว่าได้กี่กระสอบนะคะเออเพราะว่าบางคนจะทายถูกหรือไม่ถูกนะคะอ่าเดี๋ยวเรามาลุ้นกันสนุกๆนะคะ เอฟ ซี เนาะ นะคะ อ่ะนี่นะคะ อ่ะเดี๋ยว เออเขาจะเกี่ยวข้าวโอ้ไม่ใช่เขาจะเกี่ยวหญ้าให้วัวหรือเปล่า อ่ะอ่ะเมื่อคืนนี้ก็สวไปดูหมอลำกันเนาะนะคะม่วนๆนะคะแต่ว่าจะมีช่วงที่ต้องปิดเสียงนะฮะ จ้ะนะคะอ่าปิดเสียงแล้วก็ลงไลฟ์เลยนะคะเพราะว่ามันจะติด นะมันจะติดลิขสิทธิ์เพลงแดง นะคะ อ่าไม่รู้ป่านนี้ตื่นกันหรือยังเนาะนะคะ สวตื่นกันหรือยังดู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 มองหน้าตามเลย เอฟ ซี หมดแล้วกล้วยนะหมดแล้วมีแค่นั้น ดูฮะ ดูมองหน้าเลยได้กินกล้วยแต่เช้านะเออ มีแค่นั้นแหละมีแค่นั้นแหละ เออ <laughs> นี่ค่ะสวนยางดูสิบรรยากาศสวนยาง เอฟ ซี นะสวยไหมคะ บรรยากาศสวนยางสวยเนาะ นะคะนี่ค่ะร่มรื่นนะคะเช้าๆนะคะโอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ เอฟ ซี นะเดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าใคร จะไปเป็นเพื่อนป้าเนาะแต่วันนี้เราก็มีของที่เราจะต้องแพ็คนะคะก็คือน้ำปลาร้านะคะคือป้า ไลฟ์เมื่อคืนนี้นะคะก็มี เอฟ ซี หลั่งไหลเข้ามาสั่งเพิ่มสั่งต่อนะบอกว่าน้ำปลาร้าอร่อยอร่อยนะคะขวดแดงใส่ตำโอ้อร่อยมากนะบางคนก็บอกว่าใส่สีส้มก็อร่อยนะคะก็แล้วแต่คนที่ชอบแต่บางคนส่วนใหญ่ก็ชอบฝาสีแดงนะคะก็เมื่อวานนี้ก็ออเดอร์เข้ามานะสั่งปลาร้าเพิ่มนะคะจากคนที่สั่งไปแล้วหรือคนที่ยังไม่เคยสั่งนะคะก็ขอบคุณนะทุกกำลังใจทุกออเดอร์นะคะที่มีการสนับสนุนน้ำปลาร้าลุงป้าปลาร้านัวนะคะนะคะก็อย่าลืมสั่งซื้อผลิตภัณฑ์ด้วยนะคะอย่าลืมค่าคอมมิชชั่นช่องแอนแฟมิลี่ด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ดูคลิปจนจบด้วยนะคะทุกคน